นอกจากหน่อไม้แล้วก็ มันนอนเจาะแล้วอะ ลองเด็ดไป นี่โอ้ยเหี้ย แมงวันมันเจาะแล้วไม่รู้จะเสียหรือเปล่า น่าจะ ตรงนู้นอีกลูกหนึ่ง ข้างบนนี้ ข้างบนนี้ ลูกนี้ ลูกนี้ นี่ นี่ เก็บ สามลูก แก่ไหม อันนี้มันหล่น อยู่ติดกันมันหล่น ไม่รู้มันจะเสียไหมอ่ะ เพราะมันโดนหนอนเจาะ ขโมยที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือ ขโมยไร่ตัวเอง โหดูดิ มันติดดินเลยอะ ลูกใหญ่มาก เราจะกลับไปทำงานทีหนึ่งก็ ขโมยบ้านตัวเองที ไม่มีมะม่วงนะ ม่วงยังไม่เกิด ต้นนี้ลูกดกมาก มีลูกใหญ่มาก แต่น่าจะยัง ไปดูที่มีสะเดาไหม ร่ำรวยห้าวอะไร งูนี่ เห่างูแน่ๆ ปล่อยเข้าไป จะไปเห่าเขาทำไมอ่ะ เห่างูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวเบลอเลย ร่ำรวยมึงโดนกัดปะนะ ตัวใหญ่มาก เห็นแล้วเมื่อกี้เนี้ย นั่น โดนงูฉกไปทีนึง กูว่าไม่รอดหรอกเนี่ย กูเห็นแล้วมันกัดมึงอะ ถ้าหมาตายแสดงว่านะ บ้านเรางูตัวใหญ่ งูเยอะที่เนี่ย หัวใจจะวาย อะไรกันครับเนี่ย น่ากลัว นี่สะเดา สะเดายัง น่ากลัวกูก็ยังเดินมาเนาะ ไปยังรู้ไอ้ มันรำคาญนะมึงไปเห่ามันนะมันก็กัดมึงอะดี ไปดีกว่า ไปดีกว่า คนก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวมันกัดตายไม่ใช่อะไรหรอก อีรวยออกมา เดี๋ยวมันก็กัดอีก เอา เก่ง เก่ง เก่งกับงูด้วย ถ้ามองไม่เห็นตัว แสดงว่าอยู่ รวยออกมา ไม่ต้องไปเฮากลับบ้านเร็ว แล้วก็งูกัดตายหรอกมึง พากูหลอนไปด้วยยี่ห้า อ่ะหลอน นี่ต้นอะโวคาโดใหญ่มาก กลับบ้านเร็ว แล้วงูกัดตายหรอกมึง มึงอย่าไปห้าวนะ ร่ำรวยมาเนี่ย มาหาบ้านนี่ชวนกลับบ้านไม่กลับ เจองูก็พักก่อนนะจ๊ะ